สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 กรกฎาคมถึง 21 สิงหาคมค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทย การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ใน EP นี้ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องราวของความรักนะคะ ก็ ดวงใครดวงมันนะคะ คู่รักใครคู่รักมันนะคะ สถานการณ์ต่างๆ ความสัมพันธ์ก็จะไม่เหมือนกัน ก็ดูเพื่อเป็น guideline ดูเพื่อเป็นกำลังใจ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงก็แล้วกันนะคะ อยากดูดวงส่วนตัวแม่นๆนะ ก็ add ไลน์ ID เข้ามานะคะ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ เป็นยังไงคะ ไพ่ใบแรกนะคะที่เป็นไพ่สามเหรียญนะคะ Hermit ค่ะ สี่ไม้เท้าและเป็นไพ่ Hierophant นะคะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาว ธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ โดดเด่นมากๆในชาวราศีกัน ลัคนากัน ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ หรือนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ หรืออาจจะคุยกับชาวธาตุไฟค่ะ เมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณนั่นเองนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ กับคนคนนั้นนะ น่าจะสถานะน่าจะห่างกันแล้วแหละนะคะ คุณและเขาต่างคนอาจจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่า ต่างคนต่างแต่งงาน ต่างคนต่างมีแฟนแล้ว แล้วอาจจะมาเจอกันในที่ทำงานนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์ไม่ได้คืบหน้า แล้วนะคะ ทำให้จะต้องหยุดยั้งหัวใจตัวเองไว้ ห้ามใจตัวเองไว้นะคะ ไม่ให้มันเลยเถิดมากไปกว่านี้ ไม่ให้ทำผิดศีลธรรมนะคะ เนาะ คือหักห้ามใจแบบว่า อย่างแรงนะคะ หักห้ามใจมากๆนะคะ ต้องไม่ทำผิดศีลนะคะ เนาะ ก็อันนี้ก็คือ หรือนะคะ บางคนนะคะ อาจจะเป็นคนที่โสดทั้งคู่ก็ได้ แต่ว่า ในที่ทำงานในองค์กรนะคะ อาจจะมีกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะว่าห้ามพนักงานมีความสัมพันธ์ชู้สาวอะไรประมาณนี้นะคะเลยทำให้คุณและเขาเนี่ย อาจจะต้องแบบเขาเรียกว่ารักษากฎระเบียบนะคะเพราะว่า งานมันหายากกว่าหาแฟนนะคะณสถานการณ์ตอนนี้เนาะ นะคะประมาณนี้เนาะ นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในช่วง ครึ่งเดือนแรกนะคะวันที่1ถึง15กรกฎาคม2564นี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือถ้วยนะคะแหม ควีนถือเหรียญค่ะและเป็นไพ่ Empress นะคะชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณนะคะคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะสลับกันได้เนาะหรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาววันศุกร์ค่ะชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะคะไม่รู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าหากว่าคุณและเขา อยู่ในที่ทำงานเดียวกันนะคะ จะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วหรือว่าไม่มีอยู่แล้วก็แล้วแต่นะคะไม่รู้สึกว่าคุณและเขาจะพยายามที่จะรักษา นะคะความสัมพันธ์ ที่ดีต่อกันไว้นะคะ มันจะมีการแบบว่ายื้อๆแย่ๆมีหยอกๆบ้างกล้าๆกลัวๆอะไรประมาณนี้ค่ะคือใจนึงก็ชอบแหละนะแต่ว่าอีกใจนึงก็ไม่อยากจะทำผิดกฎไม่ว่าจะกฎใน ทางบริษัท หรือ กฎทางศีลธรรมก็แล้วแต่นะคะคือมีความรู้สึกดีให้กันแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะก็ต้องหักห้ามใจเอาไว้ก็ต้อง เขาเรียกว่า คุณน่ะเป็นคนที่มีเหตุผลเอาเหตุผลขึ้นมาก่อนอารมณ์นะคะเอาเหตุผลเอาความถูกต้องนะคะขึ้นมาก่อน เลยทำให้ความรู้สึกนั้นหยุดเป็นได้แค่เด็กเท่านั้นนะคะเป็นเด็กถือถ้วยกับเด็กถือเหรียญเท่านั้นความสัมพันธ์ยังไม่ได้ มีความคืบหน้าอะไรทั้งนั้นนะคะ ความสัมพันธ์ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันยังเป็นเพื่อนร่วมงานกันอยู่ยังเป็นคนที่รู้จักกันอยู่นะคะแต่ความสัมพันธ์ เหมือนกับทำใจไว้แล้วแหละว่า เท่านี้แหละพอแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันดีกว่านะคะ อันนี้ก็คือความรู้สึกความคิดของคุณนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่7ดาบ 2เหรียญค่ะ อัศวินถือถ้วยนะคะ และเป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณอาจจะ คุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุดิน ขึ้นความจริงก็ขึ้นมาทุกธาตุนะ ดินน้ำลมไฟขึ้นมาเหมือนกันหมดเลย แต่นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นชาวต่างชาติด้วยนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เนาะ มันรู้สึกว่าเอาคำอนาคตอะค่ะ มันก็จะมีการแบบแอบดู แอบปลื้ม แอบสนใจ แอบแบบว่าหยอกหยอกกันบ้างอะไรประมาณนี้นะคะ จะยังตัดกันไม่ขาดหรอกนะคะ จะมีความแบบว่าให้ความสนใจจะแอบมองอยู่ห่างๆ แอบเป็นห่วงอะไรประมาณนี้นะคะ เนาะ ยังมีความเขาเรียกว่า ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่ารู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ รู้แล้วว่ามันไม่สามารถที่จะก้าวข้ามผ่านกฎ ที่มันเป็นเหมือนเส้นบางๆ ขั้นไว้อะค่ะ ก็ยังก้าวข้ามผ่านไม่ได้ แต่ก็ สักนิดนึงนะ ขอแค่แอบมอง แอบยังมีความรู้สึกดีๆ ยังมีความห่วงใยให้แก่กันอยู่แค่นี้ก็เป็นสุขใจแล้วนะคะ ไม่ว่าจะอยากที่จะพัฒนาขนาดไหน แต่คุณก็รู้ค่ะว่าณความสัมพันธ์กับเขาและคุณณตอนนี้ และในอนาคตอันใกล้นะคะ ก็คงจะ เป็นไปไม่ได้ ยังมีความยากลำบากอยู่นะคะ เนาะ ก็ นะคะ เป็นเพื่อนที่ดีแก่กันต่อกันต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ ขอไพ่ทาโร่แนะนำให้ด้วยนะคะ คำแนะนำนะคะ ในเรื่องราวของความรัก ขอไพ่ทาโร่ให้คำแนะนำให้กับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่เด็กถือไม้เท้านะคะ อัศวินถือไม้เท้าค่ะ ควีนถือไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่7เหรียญค่ะ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าความรักที่เกิดจากในที่ทำงานน่ะ ส่วนมากมันจะเป็นความลับทั้งหมด และมันจะไม่เปิดเผย คุณจะรอคอยได้หรอ กว่าที่มันจะเปิดเผยขึ้นมา แล้วถ้ามันเปิดเผยขึ้นมา มันจะคุ้มไหมกับ หน้าที่การงาน กับ สังคมในการทำงานที่คุณจะต้องเอามาแลกอะค่ะ มันคุ้มหรือเปล่านะคะ แต่ถ้าหากว่า คุณรอได้นะคะ โดยที่ ไม่ได้ทำให้กันและกันอึดอัด ไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้มากเกินไป ประมาณว่าโอเคชอบแบบสบายๆอ่ะชอบแบบแค่เห็นหน้าก็มีความสุขแล้ว แค่เห็นหน้าแค่ได้พูดคุยก็มี ทำให้เรามีแรงทำงาน มีความสุขกับการทำงานได้ทั้งวัน ถ้าคุณ มีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้เท่านี้โดยที่ไม่ได้หวังใหญ่มากไปกว่านี้นะคะหมายมองว่า มันเป็นความรู้สึกของ คนที่ มีจิตใจที่บริสุทธิ์จริงๆนะคะคุณก็ยังสามารถที่จะรู้สึกกับเขาได้แต่ถ้าหากว่า ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นข้อห้ามแล้วก็คุณคาดหวังมากเกินไปหรือว่ามันมีอะไรที่ ทำผิด นะคะทั้งกฎบริษัทหรือว่ากฎของศีลธรรมก็ตามนะคะหมายมองว่าก็ ไม่ควรที่จะแลกนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับใหม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะหรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ใหม่อัปเดตขึ้นมาเนาะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ